สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch ตัว Series แปด นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ ขออนุญาตเช็คไปให้ดูไปเช่นเคยนะครับอ่ะเริ่มจากหน้าจอกันเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับหน้าจอ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่มันมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> นี่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใหม่กริบเลยนะครับนี่นะฮะ ประกันยังเหลือยาวนะครับ เกือบปีนะครับ เกือบปีเลยตัวนี้นะครับมาดูรอบๆเครื่องนะครับ นี่นะฮะ โอ้รอยมือผมเต็มไปหมดเลย นี่นะฮะ สวยมากๆนะครับนี่นะครับ โอเคเราจะมาดูด้านหลังนะครับ จะมีรายละเอียดเขาบอกด้วยนะครับ ด้านหลังเนาะ นี่นะฮะ โอเคนะครับ Apple Watch นะครับ ตัวซีรีส์แปดนะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบห้า มิลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว GPS นะครับ เป็นตัวสี Black หรือสีดำนั่นเองนะครับ โอเค มาดูเกี่ยวกับภายในตัวเครื่องนะครับ ตัวเม็ดมะยมตัวนี้นะครับ กดได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ กดได้ปกติเลย แล้วก็หมุนได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ หมุนได้ปกติเลยนะครับ ทัชสกรีนหน้าจอก็ลื่นๆกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาดูที่ระบบภายในกันนะฮะ เริ่มกันจากที่จอภาพเลยนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ กดได้ปกติเลย แล้วก็มาเช็คกันที่ระบบเสียงนะครับ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็มาเช็คที่สุขภาพแบตเตอรี่นะครับ ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่แล้วนะครับ ประกันเหลือเกือบปีนะครับ ตัวนี้นะฮะ ครับ แล้วก็แอปต่างๆของ Apple Watch เขานะครับเนาะ แล้วก็จะมีที่สำคัญก็จะเป็นพวกวัด heart rate นะครับ แล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดการออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่ามากันครบกล่องเลยนะครับ ตัวสายล็อกนะครับ สายเส้นยาวแล้วก็เป็นสายเส้นสั้นสำหรับคนข้อมือเล็กนะครับ แล้วก็เป็นตัวสายชาร์จนะครับ มากันครบกล่องเลย มาดูหลังกล่องกันเลยนะครับ นี่นะฮะ Apple Watch นะครับ ตัวซีรีส์แปดนะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบห้า มิลนะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ นี่นะฮะ เป็นสี mid นะครับ ก็คือ Midnight นะครับ เป็นตัว GPS นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มาครบกล่องเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกก็โทรมาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ